หลับหูหลับตาแล้วก็กลืนลงไป
พันเพื่อลูก
ก็มันเผ็ดและมาอันนี้ไม่มีน้ำชุบย้ำมีแต่น้ำชุบทอดมาจะกินไข่เจียวแบบไม่รู้สึกผิดอีกแล้ว เพราะมีกระทะเซลุ่มใช้น้ำมันอีกหนึ่ง
ไข่ซองลูกแต่สามารถทำได้เป็นเซน่วยได้ดูถ้าไม่หกลุละไม่ใช่มะจริงๆเห็นแล้วไหมหนูหกเรียรัดเต็มไปหมดเลย มองข้ามไปตักใส่จานจ้าเห็นแล้วไหมสวยๆฉ่ำๆเลยกินโคกับน้ำชุบทอดนะคะ นี่เลยจ้า น้ำชุบทอดก็ออกมาจากตู้เย็นจ้าน้ำมันยังเป็นไข่กวนกวนกวนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน ก็จะเป็นน้ำชุบทอดปลาจิ้งจั้งจ้าใส่ในปุกสวยห้ามมีไว้ กินโคกับผักสดผักต้มไข่เจียว หรือจะเป็นไข่ต้มก็ได้นะตามชอบเลยร้อยด้วยทุกคนเนอะแอบกระซิบเบาๆว่าโนเรียงข้าวกันมาก อดใจไม่ไหวจ้าจะต้องไปขอดข้าวแล้วก็ต้องสาวกับมือทุกคนเนอะบอกว่านั้นนั้นนั้นทำแบบนั้นเลยนะ มันร้อยมันฟินทุกคนจ้าจัดเลยนะจ้าสาวด้วยมือพันนี้ด้วยแล้วมันฟินมันฟินทุกคนเนอะที่แน่ๆเซฟมือแน่ตัวเดียว